น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สิบ ข้อห้ามที่ทำให้อาภัพโชค อย่าทำเด็ดขาดถ้าอยากมีโชคลาภ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สิบ ข้อห้ามที่ทำให้อาภัพโชค อย่าทำเด็ดขาด สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชค แต่มักจะเฉียดไปเฉียดมา ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณนั้นได้ทำผิดในบัญญัติสิบประการของการเสี่ยงโชค เลยทำให้โชคลาภของคุณหลุดลอยครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้เรามีเทคนิคการเสี่ยงโชคด้วยบัญญัติสิบประการ ซึ่งบัญญัติสิบประการของการเสี่ยงโชคนี้ยังเป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะคะ หากทำได้ทั้งหมดนี้รับรองโชคลาภไม่หลุดมือไปไหนแน่นอนค่ะ บัญญัติสิบประการของการเสี่ยงโชค ข้อที่หนึ่ง ห้ามแช่งผู้อื่น สำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชค สิ่งที่ห้ามทำเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือการไปขัดลาภคนอื่นเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเห็นคนใกล้ตัวของคุณกำลังจะซื้อลอตเตอรี่ ห้ามไปทักท้วงเด็ดขาด หรือห้ามไปขัดลาภคนอื่นโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นลอตเตอรี่หรือตัวเลขที่คุณจำไว้ มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ค่ะ และที่สำคัญผู้ที่เสี่ยงโชคนั้นไม่ควรไปดูถูกเลขของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าเลขของเขาจะได้มาจากแหล่งใดก็ตาม หรือบางท่านอาจบอกว่าไปตีความฝันในความหมายของตัวเขา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเขาตีค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เพราะการที่ไปดูถูกคนที่ตีความฝันด้วยตัวเอง และไปดูถูกเลขคนอื่นนั้น จะทำให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไม่เข้าข้างคุณ จะทำให้งวดนั้น คุณมีสิทธิ์คลาดเคลื่อนในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ได้ค่ะ ข้อที่สอง ห้ามเล่นเลขซ้ำๆ หรือตามเลขเดิมๆ เกินกว่าสี่งวด ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคทั้งหลาย ห้ามเล่นเลขซ้ำๆ หรือเลขตามเดิมๆ เกินกว่าสี่งวดโดยเด็ดขาดนะคะ หลายคนมีเลขในใจ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถคันแรกของคุณที่ซื้อตามมาทุกงวด หรือจะเป็นเลขอายุของคนที่คุณรักก็ดี เป็นเลขวันเดือนปีเกิดของคุณ หรือเป็นเลขแห่งประจำตัวคุณ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าการเล่นเลขซ้ำๆเลขเดิมๆติดกันเกินกว่าสี่งวดและงวดสี่นั้นก็ไม่ถูกจะทำให้ดึงเลขตัวอื่นของคุณพลอยไม่ถูกไปด้วย ดังนั้นใครที่มีเลขในใจเล่นเป็นแต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเล่นติดต่อกันเกินสี่งวด งวดที่ห้าอาจจะพักไม่เล่นหรือไม่ตามเลขนั้นไปสักหนึ่งหรือสองงวดเสร็จแล้วค่อยตามต่อก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่ห้ามตามเลขเดิมเลขซ้ำๆสี่งวดติดกันเด็ดขาดที่คุณนั้นจะช่วยเรื่องโชคลาภได้ค่ะ ข้อที่สามห้ามหยิบยืมเงินคนอื่นในการเสี่ยงโชคเด็ดขาด บางท่านอาจจะไม่ได้พกเงินอาจจะไปยืมเงินคนอื่นมาซื้อลอตเตอรี่ยืมได้ค่ะแต่ก็ควรที่จะคืนให้เขาทันทีในวันนั้นไม่ควรยืมเงินข้ามวันนะคะ หรือไม่ควรรอหวยออกแล้วค่อยคืนเงินเด็ดขาดนะคะเพราะทำแบบนั้นบอกได้เลยว่าเป็นการดึงโชคของตัวคุณเองเป็นการฉุดของตัวคุณเองทำให้ลอตเตอรี่ใบนั้นโอกาสถูกน้อยนิดเดียวหรือไม่มีโอกาสถูกเลยและอีกหนึ่งกรณีหากมีคนอื่นมามอบลอตเตอรี่ให้ อาจจะให้ด้วยการแบ่งโชคให้ หรือบางท่านไปจับสลากอะไรมา มีการให้ของขวัญเป็นลอตเตอรี่ต่างๆรับลอตเตอรี่ของคนอื่นได้ค่ะ แต่ในฐานะผู้เสี่ยงโชคทั้งหลายและอยากมีโชคแนะนำให้คุณมอบเงินคืนกลับไปหนึ่งบาทเป็นขั้นต่ำ เพื่อเป็นการแลกกับลอตเตอรี่ที่เขามอบให้คุณ เผื่อว่าการเสี่ยงโชคของคุณในครั้งนั้นหรือการได้รับลอตเตอรี่ในครั้งนั้นจะได้ถูกหวยกันทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ สี่ หากคุณถูกหวยสี่งวดติดกัน ดวงคนที่ถูกหวยสี่งวดติดกันส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ดวงขึ้นหรือมีดาวในดวงชะตาที่มอบความโชคดีให้ แต่อยากให้คนที่โชคดีที่ถูกหวยสี่งวดติดต่อกันหยุดเล่นในงวดที่ห้าก่อนค่ะ เหตุผลคือเพื่อให้พลังโชคลาภในตัวคุณได้ถูกกระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีดวงคนบางคนที่ถูกหวยตลอดทั้งปีติดต่อกันทุกงวดแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่หยุดงวดที่ห้า แล้วค่อยไปต่อเล่นงวดที่หกอีกทีก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะถ้าคุณโลภเมื่อไร คุณอาจจะถูกหวยแค่ติดกันรอบนี้รอบเดียวในชีวิต และอาจไม่ถูกอีกเลยตลอดชีวิตก็ได้ และที่สำคัญคนที่ถูกหวยเกินสี่งวดติดกันบ่อยๆ ถ้างวดที่ห้าถูกอีก ส่วนใหญ่จะกระทบปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง มีโอกาสที่จะพบเจอโรคร้าย และบางคนอาจจะไม่กระทบกับตัวเรา อาจจะไปกระทบกับคนใกล้ตัว หรือคนรักของคุณก็ได้ ทางที่ดีถูกแบบหอมปากหอมคอก็ได้ สี่งวดแล้วก็พักหนึ่งงวด แล้วก็งวดที่หกค่อยมาถูกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งค่ะ ข้อที่ห้า ห้ามบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวคอหวยทั้งหลาย หลากหลายคน มีคำอธิษฐานบนบานติดปากอยู่นั่นคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ถ้าลูกช้างถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ จะให้ลูกช้างตายไปก็ได้ ขอให้ชาตินี้ถูกหวยรางวัลสักครั้งเถอะ เชื่อเหลือเกินว่าหลากหลายคนก็อธิษฐานแบบนี้ และก็มีหลากหลายคนได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจริง แล้วก็เสียชีวิตไปจริงๆ ดังนั้นเราไม่ควรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุณถูกหวย แต่ถ้ามีโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ควรขอก็อาจจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มอบในเรื่องของโชคลาภให้ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าอยากจะได้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง สาม สี่ หรือว่าห้า หรือถูกหวยสามตัวตรง สองตัวตรง ห้าชุด หกชุด อะไร ไม่ต้องไปต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าคุณมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบโชคให้กับคุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะอ้าปากขอหรือไม่ก็ตาม ข้อที่หก หลักการขึ้นเงินลอตเตอรี่เพื่อรับโชคอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจไม่รู้ว่าเราจะต้องขึ้นลอตเตอรี่เมื่อไหร่ดี ถ้าเราถูกหวย เคล็ดลับนี้อยากให้ทุกคนทำตาม คือเมื่อใดก็ตามที่ลอตเตอรี่อยู่ในมือคุณ ประกาศรางวัลออกมาแล้ว คุณจะถูกเป็นสามตัวหน้า สามตัวหลัง เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้แล้ว ให้คุณขึ้นเงินภายใน สิบห้า วันหลังหวยออก หรือ สองตัว หรือรางวัลใดๆก็ตาม ไม่ควรขึ้นเงินข้ามผ่านไปในการออกหวยงวดใหม่ เช่น หากคุณถูกหวยในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็ให้ขึ้นเงินภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ อย่าให้เลยไป สิบหก กุมภาพันธ์ ที่เป็นวันหวยออกงวดใหม่เด็ดขาด เพราะถ้าทำแบบนั้นโชคลาภของคนนั้นจะขาดช่วงค่ะ และที่สำคัญคนที่ถูกลอตเตอรี่เมื่อใดก็ตามที่ถูกลอตเตอรี่แล้วให้แบ่งเงิน ห้าเเปอร์เซ็นต์ จากรางวัลไปทำบุญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้สังคม การทำบุญคนยากจนยากไร้ การทำบุญใส่บาตร ทำสังฆทาน ทำบุญลงศพ การทำบุญเกี่ยวข้องกับวัด การทำบุญสร้างโรงพยาบาล การทำบุญบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทย อะไรก็ได้ และต้องทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ถูกหวย หรือยอดเงินที่ได้รับจากการที่ขึ้นเงินลอตเตอรี่ภายใน สิบห้า วัน หลังจากที่คุณได้รับเงิน เพียงเท่านี้พลังศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภก็จะอยู่กับตัวคุณค่ะ ข้อที่เจ็ด แบ่งเงินเงินหวยทางเลือก เพื่อกระตุ้นโชคลาภในงวดต่อไป ถ้าเป็นลอตเตอรี่เราจะแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหวยทางเลือกให้แบ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่ถูกหวย สามเปอร์เซ็นต์ ให้นำไปใส่กระปุกเพื่อเป็นเงินขวัญถุง สี่เปอร์เซ็นต์ จากการถูกหวย จากการขึ้นเงินหวยทางเลือก ให้นำไปทำบุญ ทำบุญอะไรก็ได้ และให้กรวดน้ำ อุทิศบุญให้กับเทวดา ผู้รักษาตัวเรา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร ให้ทำดังกล่าวภายใน สิบห้า วัน หลังจากที่คุณได้เงินจากผู้ให้รางวัลหวยทางเลือก เพียงเท่านี้ก็จะมีโชคอย่างต่อเนื่อง แถมยังมีเงินขวัญถุงให้ต่อยอดในงวดต่อไปด้วยค่ะ ข้อที่แปด แก้ปัญหาโชคลาภเฉียดไปเฉียดมา ข้อนี้อาจจะตรงใจใครหลายๆคน หากโชคลาภของคุณเฉียดไปเฉียดมา ผิดแต้มเดียวรอบหนึ่ง หรือคุณซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน คุณควรจะแก้ดวงด้วยการทำความสะอาดหิ้งพระ ถ้าใครมีหิ้งพระนะคะ ต้องทำความสะอาดหิ้งพระ สำหรับใครไม่มีหิ้งพระ อาจจะมีแค่ห้องพระ หรืออาจจะมีแค่สร้อยพระอยู่ ก็ทำความสะอาดสร้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้บูชามา กระตุ้นโชคลาภของตัวคุณ ด้วยการสวดอิติปิโส มากกว่าอายุหนึ่งจบ แล้วก็คาถาเงินล้านเก้าจบติดต่อกันทุกคืน เก้าวัน เพียงเท่านี้ โชคลาภที่เคยเขว โชคลาภที่เคยจับไม่ได้ เฉียดไปเฉียดมา ก็จะกระตุ้นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญหลากหลายคน บางท่านมีดวงในการถูกหวย แต่ขาดในเรื่องสมาธิ ขาดในเรื่องของการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ทำให้คนนั้นขาดโชคลาภไปได้อย่างน่าเสียดาย ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ข้อที่เก้า ไม่ต้องไปแข่งบุญ แข่งวาสนา โชคลาภกับใคร เมื่อพูดถึงโชคลาภ บางคนมีดวงโชคลาภที่แตกต่างกัน บางคนเกิดมากับดวงหวย ถูกลอตเตอรี่ปีหนึ่งเกินสิบงวด บางคนถูกงวดเว้นงวด บางคนปีหนึ่งให้ถูกหนึ่งงวดยังยากเลย บางคนก็มีเรื่องอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะถูกปีหนึ่งไม่เกินห้างวด อย่าไปเปรียบเทียบกับดวงใครเด็ดขาด อย่าไปอิจฉาริษยา ว่าไปแอบดูเขาไปทำบุญอะไร เขาถึงถูกหวย หรือเข้าไปตามขูดเลขโรยแป้งกับตะเคียนต้นไหน เขาถึงถูกหวย ไม่ต้องไปสนใจ เพราะคนเรามีดวงโชคลาภที่แตกต่างกัน ขออธิบายคำว่าโชคลาภให้เข้าใจกัน หลายคนพูดถึงโชคลาภจะคิดว่าคุณจะต้องถูกหวยรวยเบอร์ จะต้องมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่จริงๆแล้วโชคลาภไม่ใช่หมายถึงการถูกหวยอย่างเดียว แต่คำว่าโชคลาภบางท่านอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงาน ยกตัวอย่างเช่น คุณไปสอบแข่งขันอะไรกับใคร ไปสอบชิงทุนก็ได้ หรือออกจากงานวันนี้ คิดออกจากงานวันนี้ วันรุ่งขึ้นก็ได้งานใหม่ หรือบางคนยังไม่คิดจะออกจากงาน ก็มีคนมาเสนองานใหม่ให้ อันนี้เขาเรียกว่าคุณเกิดมาพร้อมโชค แต่เป็นโชคเรื่องการงาน บางคนมีโชคเรื่องการงาน แต่ไม่มีโชคเรื่องหวยก็เป็นไปได้ บางท่านมีโชคในเรื่องของความรัก ความรักไม่เคยขาด เจอใครคบใครก็เป็นคนที่ดูแลเราดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรัก มีคนเมตตาสนับสนุน ในดวงเขาอาจจะมีโชคเรื่องของความรัก แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีโชคเรื่องของความรักแล้ว จะมีโชคเรื่องหวยด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกเลย ดวงชะตาของคนแตกต่างกัน และโชคลาภไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต บางคนได้อย่างเสียอย่าง ดังนั้นอย่าไปเปรียบเทียบอิจฉาใคร เรามีแค่ไหน เราก็มีแค่นั้น หมั่นทำบุญ เชื่อว่าสักวันหนึ่ง โชคลาภจากการเสี่ยงโชคจะเป็นของเราค่ะ ข้อที่สิบ ไม่ควรนำเงินที่โกงมา นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาด นักผจญโชคลาภทั้งหลายไม่ควรนำเงินที่คุณขโมยมานำเงินที่คุณฉ้อโกง นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบ ไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาด เพราะนั่นเป็นการดึงกรรม ดึงเคราะห์จากคนที่เป็นเจ้าของเงินมาเป็นของตัวคุณ จะเป็นของตัวคุณในกรณีที่คุณนั้นซื้อหวย จะถูกหรือไม่ถูกหวยจากเงินนั้นก็ตาม แต่คุณนั้นได้ดึงกรรมดึงเคราะห์ของเจ้าของเงินมาเป็นของคุณแล้ว รวมถึงการขโมยลอตเตอรี่ บางคนอาจไปเจอกระเป๋าสตางค์คนอื่น และมีลอตเตอรี่แล้วเก็บมาเป็นของตัวเอง เมื่อไหร่แล้วลอตเตอรี่นั้นจะถูกหรือไม่ถูกก็ตาม ถือว่าเป็นการดึงกรรมของเจ้าของลอตเตอรี่ ดังนั้นถ้าอยากจะมีโชคลาภที่ยั่งยืน ต้องมีโชคลาภที่เกิดขึ้นจากความถูกต้อง เพียงเท่านี้โชคลาภนั้นก็จะงอกเงย และประสบผลสำเร็จ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ